ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 67 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 9:46 น.นะครับ เราก็มาสรุปผลนะครับ การแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงอัปเดตราคาล่าสุดนะครับของคู่ที่จะทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาก่อนเที่ยงนะครับ ก็ราคาเนี่ยผมสรุป 2 รอบนะครับ ก็คือ รอบเช้าก็ก่อนเที่ยง แล้วก็รอบเย็นก็คือมาพร้อมกับ ฟุตบอลกระแสนะครับ มารวมถึง เปอร์เซ็นต์นักลงทุน แล้วก็ราคาอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับฟุตบอล สกอร์นะครับ ก็ยิงเร็วเสียดายนะครับ เมื่อวานนี้ หน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับ ก็ให้ไปใน3ตัวนะครับ คู่ที่ได้กินเนี่ยก็คือคู่ลีกเดอฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่า ยิงนาที 34 ก็เชื่อได้ว่าหลายท่านอาจจะได้เต็มๆนะครับ เจ้าบ้านนำ 1-0 ในนาทีที่ 34 นะครับ แล้วก็สูงแรกเนี่ยเขาเปิดมาแค่ครึ่งควบลูก 8-9 นะครับ หลายท่านเห็นไหม ราคาครึ่งควบลูก 8-9 ดูเหมือนจะน่ากลัว แต่ส่วนใหญ่มันมักจะทำได้นะ แล้วก็คู่นี้ ได้เนื้อๆนะครับ ส่วนอีก2คู่นะครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลกับเวสต์แฮมเนี่ย คู่นี้ ต่อให้กดสูงแรก ที่ราคา 1 ลูกน้ำสัก 7 สัก 8 ทันเนี่ย แต่ว่ามันยิงเม็ดเดียวไง ยังไงก็คืนทุนครับนะ คือเป็นเวสต์แฮมนำ 1-0 ในนาทีที่ 10 นะครับ จบเกมก็ล็อกถล่มครับนิวคาสเซิลแพ้ต่อเวสต์แฮมไป 0-2 คู่ดันเคอร์ที่ได้สูงแรกเนี่ยก็ยิงเม็ดเดียวเม็ดนั้นแหละครับ <laughs> แล้วก็จบด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ อีกคู่หนึ่งในตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับ แทบซอนสปอร์แสบจริงๆนะครับ สูงแรกเนี่ยเปิดมาลูกควบ 9-2 ใช่ไหม มันยิงตั้งแต่นาทีที่ 3 อ่ะยังไม่ทันกดกันเลยนะครับ แล้วก็ยิงนาทีที่ 3 แล้วก็ไม่ยิงอีกเลยครับ อีก 4 ลูกอ่ะไปยิงในครึ่งหลังครับ จบเกมแทบซอนสปอร์ก็ชนะไป 5-0 นะครับ ก็เรียกได้ว่า 3 วันวันนี้ ฟุตบอลสกอร์ของพวกเราเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยผม ทำตารางไล่ไปเรื่อยๆให้นะ เห็นไหม ยังไม่มีหลุดนะครับ ยังไม่มีหลุดนะครับสำหรับฟุตบอลสกอร์เนาะ อันนี้ขออนุญาตพิมพ์ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวนะผม ก๊อปเลย ก๊อปเลยนะครับ ปังโอเค ผมก็จะทำไล่ให้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะคัดมาให้เนาะแต่ว่า อย่างที่บอกไง ต้องท่านที่รักจริงๆอ่ะรักแล้วก็มีเวลาจริงๆ เพราะว่าฟุตบอลสกอร์เนี่ยมันต้องอยู่หน้าจอเนาะ เพราะงั้นถ้าไม่ใช่วัน เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ มันจะเป็นคู่ดึกไงพอเป็นคู่ดึกหลายท่านต้องทำการทำงานก็อยู่เฝ้าไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่า เป็น option พิเศษที่เพิ่มให้ในช่องเนาะ ประมาณนี้ทีนี้ เราไปดูที่สรุปผลของเมื่อวานนี้นะครับในคู่ สำคัญสำคัญนะครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนิวคาสเซิลก็แพ้ต่อเวสต์แฮมไป0-2นะครับโอ้โหนิวคาสเซิลนี่ต่อแพงมากครับไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ผมดู ไฮไลท์เมื่อกี้เนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยนำก่อนนะแต่ว่าโดนดึงคืนนะครับ ก็เป็นอีซักครับซัดเข้าไปตั้งแต่ยังไม่ถึง5นาทีเลย ก็โดน VAR ล้ำหน้าไปนะครับยิงสวยด้วยนะครับ ยิงสวยด้วย เวสต์แฮมบอกแล้วครับมันมีจังหวะโต้กลับมันมีจังหวะแบบ หวาดเสียวได้อะเห็นไหมล่ะมันก็ทำได้เห็นไหม เนี่ยผมถึงไม่ไปเต็งไง <laughs> เลยเมื่อวานเนี้ยคู่เต็งในกลุ่มไลน์สมาชิกเนี่ยผมให้ไปที่อูดิเนเซ่ ก็ยังเกือบไม่รอดเลยครับอูดิเนเซ่เนี่ยเป็นฝ่ายไล่ตีเสมอเอมโปลีไปนะครับ1-1ในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับเวเนเซียก็ แพ้ให้กับเลชเช่ไป 0-1 นะครับ เดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับเดนมาร์กซูเปอร์ลีกเนี่ยมิดทิแลนด์ทำได้แค่เฉือนชนะซิเคบอกไป1-0นะครับ คู่แทบซอนสปอร์ในตุรกีซูเปอร์ลีกเราก็สรุปไปแล้วครับแทบซอนสปอร์ถล่มอาดาน่าไป 5-0 นะครับ โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับโบโตซานี่ก็เสมอกับไอซี่ไป 1-1 แล้วก็ CS คาอิโอวาครับบุกไปเอาชนะ UTA อาลัดไป2-1นะครับ <coughs> โปแลนด์ดิวิชั่น1นะครับ ก็ พุซ่านะครับพุชาเนี่ยก็พลิกล็อกเอาชนะวิเชฟลอดไป2-0นะครับทีมเยือนเหลือผู้เล่นมีแค่10คนนะครับ กรีซซูเปอร์ลีกนะครับ อะโตมิตอสนะครับก็สามารถเอาชนะเลวาเดียกอสไป2-1ครับ พลิกตามหลังจากครึ่งแรก 0-1 มายิงลวด2เม็ดนะครับพลิกชนะไป ยูเครนพรีเมียร์ลีกนะครับโปลิเซียครับก็เสมอกับซอยาลูแฮงไป1-1นะครับ แม้ว่าทีมเยือนเนี่ยจะเหลือผู้เล่น10คนแต่เจ้าบ้านโปลิเซียก็ ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับ ลีกทูอังกฤษนะครับพอร์ตเวลนะครับ ทีมนำจ่าฝูงเนี่ยเอาชนะครูไม่ได้นะครับเสมอไป1-1นะครับ อุตส่าห์นำก่อนด้วยนะครับพอร์ตเวล อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้ครับเมื่อวานนี้ก็สกอร์มโหฬารทั้ง2คู่ครับนานๆเราจะเห็นลีกล่างเนี่ยยิงกันเละเทะขนาดนี้นะครับ ด็อกกิ้งวันเดอร์เลอร์สนะครับบุกไปถล่ม เฮเมลแฮมสตรีทไป7-1นะครับ ครึ่งแรกอ่ะด็อกกิ้งทีมเยือนนำแค่ 1-0 เองนะครับ ครึ่งหลังนี่ซัดอีก6เม็ดนะครับ <laughs> โอ้แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็ล็อกถล่มเหมือนกันแล้วถล่มไม่ธรรมดาด้วยนะครับ อาเวเล่นะครับสามารถถล่มเอาชนะเซนต์อันบันซิตี้ไป6-3นะครับครึ่งแรกเจ้าบ้านอาเวเล่เป็นฝ่ายตามหลัง 2-3 ครับครึ่งหลังก็ยิงสลุดอีก4เม็ดเลยครับพลิกกลับมาชนะได้นะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับดันเคอร์ก็สามารถเฉือนเอาชนะอาชักซิโอไป 1-0 ก็ขึ้นไปเป็นที่1ร่วมแล้วดันเคอร์นะครับ ฮอลแลนด์2ครับที่หลายหลายท่านบอกว่าฟุตบอลสกอร์น้าหน้ามานี้อันนี้นะครับหน้ามาลีกนี้แต่อย่าลืมครับว่า สูงแรกของฮอลแลนด์2มันต่อเยอะ มีลูกควบลูกครึ่งยืนพื้นอ่ะลูกครึ่งลูกครึ่งควบ2อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เมื่อวานนี้ <coughs> ก็ยิงครึ่งแรกทุกคู่นั่นแหละนะครับแต่ว่ายิงเร็วยิงช้าเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่ามันไม่น่าลงทุนอ่ะ มันจะน่าลงทุนก็ต่อเมื่อแบบเนี่ยคู่ที่น่าลงทุนแบบอย่างเงี้ย เนี่ยที่ครึ่งแรกมันมาแบบเนี่ย เม็ดเดียวเนี่ยแล้วมาค่อยกดสูงหลังเนี่ยอย่างเงี้ยน่าลงทุนแต่ก็ต้องอยู่หน้าจอไง ซึ่งผมก็ไม่มีเวลาอยู่หน้าจอให้เพื่อนๆครับตี 2นี่ ผมต้องสวมหมวกอีกใบหนึ่ง ไปมีอีกหลากหลายอาชีพที่ผมต้องทำเนาะ ก็สรุปผลเนี่ย เอมเมนนะครับถล่มเอาชนะเดอะกราฟคัพไป 3-0 โวเลนดัมครับก็ถล่มอาแจกเยาวชนไป 3-0 เฮลมอนสปอร์ตพลิกเอาชนะเดนฮาร์กไป 2-1 ดอเดตนะครับก็เสมอกับ FC ออสไปนะครับ 2-2 PSG เยาวชนนะครับก็เฉือนชนะ AZ อักมา2ไป2-1นะครับ เดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับ โอเดนเซ่จ่าฝูงก็บุกไปทำได้แค่เสมอกับเวนซิสเซลไป1-1นะครับ <coughs> ก็เรียบร้อยสำหรับผลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับฟุตบอล ลีกใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว9 คู่นะครับ9 คู่ 2 คู่เนี่ยเตะ 6 ทุ่ม 45 อีก 7 คู่เตะตี 3นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครเจอใครกันบ้างนะครับ ในรอบ 6 ทุ่ม 45 นะครับ เอซีมิลานครับจะบุกไปต่อสโลวานบาติสลาวา2 ลูกครับโอ้โห ต่อมโหฬารมาก แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ ตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับ บุกไปต่อสปาร์ตาปาร์ค1ลูกนะครับ รอบตี 3นะครับ เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกวันนี้เล่นในลังครับ เป็นต่อปารีสแซงต์แชร์แมงผู้มาเยือน1ลูกครับ โอ้โห คู่นี้ต้องบอกเลยกาไว้เลยครับบิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์ บาเยิร์นเนี่ยตั้งแต่ได้ <coughs> เฮอริเคนไปเนี่ยเกมรุกเนี่ยถล่มทลายมากครับ ทั้งที่เฮอริเคนเนี่ยก็อายุเยอะนะ แต่ว่า ศักยภาพไม่ลดเลย ที่เห็นเด่นๆเลยนะ ก็จะมีเคน เคนเนี่ยที่ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็จะมี อะไรอีกนะเลวานดอฟสกี้นะครับ ที่ไปอยู่กับ เดี๋ยวนะเจ้าบนทุ่มบาร์เซโลนานะครับที่ เห็นว่าอายุเยอะแก่แล้วอะแต่ว่ายังยิงถล่มทลายก็มีอยู่2คนนี่แหละ อีกคนนึงจะนับไหมล่ะ <laughs> อีกคนนึงไปอยู่ลีกซาอุนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดก็ยิงเยอะนะเมื่อคืนก็ ยิง2เม็ดในฟุตบอล AFC Champions League นะครับนี่3เนี่ย100 ปีไหม <laughs> 3คนเนี้ยอายุรวม100 ปีได้อยู่ไหมได้นะ เพราะว่าโรนัลโดก็37 38แล้วใช่ไหม อันนี้ได้ครับเนี่ย100 ปี <laughs> 3คนเนี้ยนะครับ ทีนี้ คู่ถัดมานะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะบุกไปต่อสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับปอปานะครับสปอร์ติ้งวันนี้ได้เฝ้าบ้านแต่ก็ไม่มี ลูเบนอโมริมแล้วนะครับอโมริมมาคุมแมนยู เปิดตัวทำได้แค่เสมอกับน้องใหม่อิปสวิชทาวน์ไป 1-1 นะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดูว่าวันนี้จะ กลับมาคืนฟอร์มไหมนะครับได้เล่นในอัลติฮัดสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดจากฮอลแลนด์นะครับ แมนซิตี้เป็นต่อสูงถึง2ลูกนะครับ <laughs> แพงมากเลยครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลานครับวันนี้เล่นในซานซิโร่นะครับรับการมาเยือนของ RB ไลป์ซิก ก็อินเตอร์มิลานเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ โอ้โหมีแต่คู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับวันนี้เปิดคัมป์นูนะครับ รับการมาเยือนของแบรดจากฝรั่งเศสครับบาร์เซโลนาเป็นต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้ เล่นในบ้านรับการมาเยือนของเรดบูลซาบวกนะครับเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อ2ลูกนะครับ เลเวอร์เนี่ย เพิ่งจะโชว์ปาฏิหาริย์นะครับ เมื่อฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เลเวอร์เนี่ย เป็นต่อเขา2ลูกนะครับแล้วเล่นในบ้านตามหลังนะ ผมจำชื่อทีมไม่ได้นะขออภัยนะไอตัวเยือนน่ะ นำเลเวอร์2ลูกปรากฏว่าเลเวอร์เนี่ย ต้องยิง 5 เม็ดถึงจะกินเลเวอร์ก็ทำได้นะ ชนะ 5-2 โอ้โห ครึ่ง แบบ เหลือเชื่อ ถ้าลุ้นเนี่ยเฮดังๆเลยนะเลเวอร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปิดท้ายด้วยอัตแลนตาครับ จะบุกไปต่อยังบอยลูกควบลูกครึ่งนะครับ เพราะงั้น ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ต้องบอกว่าน่าลุ้นทุกคู่เลยครับ ดูเด ทีมใหญ่ๆลงสนามหมดเลยนะครับ ทีมใหญ่ๆลงสนามหมดเลย มันมีอันนี้ผมแปะมาตามอ่านตามนี้แหละเนาะอ่านตามนี้แหละเนาะรายการสำคัญมันอยู่ข้างล่างไปอ่านข้างล่างก่อนก็ได้ครับ มีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเตะตี 2:45 6 คู่นะครับ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้เป็นต่อออกฟอร์ดยูไนเต็ดผู้มาเยือนลูกควบลูกครึ่งนะครับ เบิร์นลี่ซึ่งฟอร์มกำลังแรงวันนี้ เล่นในบ้านเป็นต่อช้างกระทืบโลงโคเวนทรีซิตี้เนี่ยปอปานะครับ แตนอารวาสวัตฟอร์ดเล่นในบ้านเป็นต่อบริสตอลซิตี้แค่ราคาเสมอครับไหลลงมาแล้วนะครับ ช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้เล่นในบ้านเป็นต่อเปรสตันปอปา นกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อพลีมัธ1ลูก เสือน้อยใช่ไหมฮันซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเจ้านกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ปอปา แล้วก็ตี 3ครับจ่าฝูงอย่างซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้เล่นในบ้าน เป็นต่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียนปอปานะครับ โคปปาเดเลโอ้โหราคานี่เห็นโคปปาเดเลทีไรนี่สะดุ้งทุกทีครับ เตะตี 1พร้อมกัน2คู่นะครับ เกตาเฟ่จะบุกไปต่อมานิเซสนะครับมานิเชสนะ3ลูกครึ่งโอ้โห ไอ้ข้างคาวบาเลนเซียครับแหมจะบุกไปต่อ ปาล่าเอสคูเอล่านะครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งคือ2คู่นี้ บังคับยิง4เม็ดช่วงห่างนะครับดูว่าจะออกมายังไงนะ สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับตี 2:45 ฮิเบอร์เนียนเล่นในบ้านเป็นต่ออาเบอร์ดีนนะครับราคาเสมอ ราคาแปลกอยู่นะ เจ้าบ้านฮิเบอร์เนียนเนี่ยอันดับ12นะครับอาเบอร์ดีนเนี่ยรองจ่าฝูงนะเห็นไหม แต่ปรากฏว่าอยู่ทีมเยือนรองจ่าฝูงนี่10ได้10นะครับอยู่เจ้าบ้าน10ได้8โอ้โห กล้าเนาะ <laughs> ลีกวันอังกฤษนะครับลีกวันอังกฤษ9คู่ใช่ไหม9คู่นะครับเตะพร้อมกันตี 2:45นะครับ จ่าฝูงวีคอมวันเดอร์เลอร์เล่นในบ้านเป็นต่อแมนฟินทาวน์นะครับครึ่งควบลูก รองจ่าฝูงเล็กแฮมนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อลินคอนซิตี้ครึ่งลูก เบอร์บิงแฮมจะบุกไปต่อเอ็กเซเตอร์1ลูกนะครับ ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับบุกไปต่อเลตันโอเลียนราคาเสมอ บาร์นสลีย์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเลดดิ้งครึ่งลูก โบตันครับจะบุกไปต่อเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครึ่งควบลูก แบล็กพูลครับบุกไปต่อบริสตอลโลเวอร์ครึ่งลูก วีแกนแอตแลนติกครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอตแทมตันวันเดอร์เลอร์ใช่ไหม ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ ดาบอัศวินชาตันแอตแลนติกครับจะบุกไปต่อเบอร์ตันอันเบียนปอปานะครับ ทีนี้ก็ไปข้างบนดู ลีกทูอังกฤษนะครับเตะตี 2:45 2 คู่นะครับ รองจ่าฝูงวอลซอเล่นในบ้านเป็นต่อบอมลี่นะครับ1ลูก แล้วก็จอมโหดวิมเบิลดันครับจะบุกไปต่อทานสเมียโลเวอร์ปอปานะครับ ลาลิก้า2สเปนนะครับโอ้มีเซกุนด้ามาคู่หนึ่งนะครับ ตี 2:30อัลเมเรียเล่นในบ้านเป็นต่อโคโดบา1ลูกนะครับ ฮอลแลนด์2เตะ3คู่ตี 2พร้อมกันหมดนะครับ จ่าฝูงอย่างเอ็กเซลซิเออร์บุกไปต่ออูเทรก1ลูก คัมบรูนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเดนบอสครึ่งควบลูก โลดาเจซีครับเล่นในบ้านเป็นต่อวิเทส1ลูก ออสเตรเลีย2นะครับ 6 ทุ่มครึ่งนะครับ ออสเตรียลัสเตนัวครับเล่นในบ้านเป็นต่อ SV สติฟฟิงนะครับ1ลูกนะครับ ปิดท้ายด้วย <coughs> AFC Champions League Elite นะครับนี่ก็รายการที่โรนัลโดลงเมื่อวานเนี้ย ผมเห็นมันมี ทีมพอจะ รู้จักหน่อยลองเอาราคามาอ่านให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกัน 5 โมงเย็นมี2คู่นะครับ วิเซลโกเบนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเซนทรัลโค้ดมาริเนอร์สจากออสเตรเลียแหมพูดผิด ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็วุนซานฮุนไดครับเล่นในบ้านเป็นต่อเซี่ยงไฮ้พอร์ตครึ่งลูก ในเวลา1ทุ่มนะครับโอ้โหคู่นี้น่าดูนะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่ครับจะบุกมาต่อ ปราสาทสายฟ้านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับปอปา แล้วก็ยะโฮดารูซาลิม จะบุกมาต่อซานตงไถซานปอปานะครับ5ทุ่มมี2คู่อัลฮิลานครับบุกมาต่ออัลซาสลูกควบลูกครึ่ง แล้วก็อันวาเซนครับบุกมาต่ออันโซต้าครับครึ่งลูกนะครับ นี่ก็คือรายการของค่ำคืนวันนี้ซึ่ง ก็มองว่าฟุตบอลสกอร์วันนี้ น่าจะมีหลายคู่ <laughs> น่าจะมีหลายคู่เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันเนาะ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ ขอความกรุณากดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับ ส่วนท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์แอดเพื่อนแอดไลน์นะครับ ก็สามารถไปสแกน QR Code Line นะครับ ก็เป็นรูปอยู่ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ อยู่ที่ แถบชุมชนในโพสต์ต่างๆ ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็อยากให้เข้ามา ชมช่องกันสักหน่อยนะครับ <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันในรอบเย็นครับ รอบนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ